ต่อกันที่เรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนะครับที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับทางเจ้าที่ตำรวจก็สนธิกำลังครับทั้งทหารแล้วก็ตชดนะฮะไปกวาดล้างพื้นที่ปลูกฝิ่นทั้งหมดสี่แปลงครับในพื้นที่ของอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะฮะสองแปลงแรกเนี่ยอยู่ที่บริเวณทิศเหนือของหมู่บ้านป่าซางครับตำบลเวียงเหนืออำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนแปลงแรกเนื้อที่สองงานอีกหนึ่งแปลงเนื้อที่สองงานเหมือนกันฮะก็เป็นการปฏิบัติการนะครับของชุดสืบสวนสภ.ปายนำไปโดยพันตำรวจโทบรินทร์ใจอุด ก็มีทางฝ่ายปกครองอำเภอปายทหารจากหน่วยร้อยรอเจ็ดห้าสองแล้วก็ตำรวจตระเวนชายแดนร้อยสามสามหกปางหมูฮะ ก็นอกจากสองแปลงที่อยู่บริเวณด้านเหนือของหมู่บ้านป่าซางแล้วยังมีอีกสองแปลงครับ อยู่ที่ใต้ของหมู่บ้านปายสองแง่นะฮะแปลงแรกเนี่ยมีเนื้อที่หนึ่งงานอีกหนึ่งแปลงเนี่ยมีเนื้อที่อีกสองงานก็รวมๆทั้งสี่แปลงเนื้อที่ทั้งหมดเจ็ดงานด้วยกันนะครับเขาบอกว่าทั้งสี่แปลงเนี่ยพบการปลูกฝิ่น ซึ่งต้นฝิ่นเนี่ยสูงประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยสามสิบเซนแล้วแล้วบางต้นก็มีการออกดอกออกผลแล้วไปสังเกตฮะที่บริเวณตัวผลของฝิ่นนะฮะมันก็เริ่มจะมีการไปกรีดเก็บเกี่ยวน้ำยางไปบ้างแล้วเจ้าหน้าที่ก็ไปเผาทำลายครับตัดทิ้งนะฮะแล้วเก็บของกลางบางส่วนเป็นหลักฐานแล้วเดี๋ยวจากนี้ไปจากนี้ไปฮะเดี๋ยวคงจะต้องตามตัวคนที่ไปปลูกต่อไปนะฮะว่าเอ๊ะเป็นขบวนการกลุ่มเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่า มีความผิดนะครับในข้อหามียาเสพติดให้โทษประเภทห้าเอาไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายครับ